สวัสดีครับผม ผมเสี่ยมวลอินเตอร์รายงานตัวพี่น้อง มาพี่น้อง โต้ลมหนาวพี่น้อง สองทีมงานพี่น้องปะทะกันพี่น้อง ผู้หนึ่งแล่นคาหีบาดากนี่ ทีมหนึ่งแล่นเข้าหมู่บ้าน ทางสุดยากพี่น้อง ติดสาทราย นี่ครับ ขวัญใจสาว 17 มาแล้วพี่น้อง ก๊อปซิ่ง ไปแล้วครับ คุณทีมงานจะมาแต่ไส เป็นบ้าเป็นบอมาแต่ไสทีมงานนะพี่น้อง เห็นเขาขุดดินก็อยากขุดนำเขา มานำเขาเนี่ย 4 ต่อ 4 พี่น้อง อันนี้ลงคาหีบาดากนี่ ซุมนี้ อันนี้แล่นเข้าในบ้าน นะครับ ขวัญใจแม่ฮ้างมาแล้วพี่น้อง แฮกเกอร์ สายลุยพี่น้อง แล่นสวนกันเพราะมันอยู่ลาดยาง ผมทีมงานเสี่ยมวลอินเตอร์พี่น้อง ทีมงานคุณภาพพี่น้อง ดินสวยครับ เต็มคาราเบลพี่น้อง ส่ำภูเขาหน่อย ทางนั้นก็ใส่หลายคือกันละ มาครับ ประชันกันแล้ว อันนั้นก็จะเป็นฮีโน่เด้อ แล่นอ้อมไปพุ้นละ บ่กล้าแล่นมาใกล้ดอก ซุปเปอร์ XM กันพี่น้อง คันนั้น 10,000 ชั่วโมง คันนี้ 3,500 นะครับ ดินช่วงปีใหม่ก็พอดีครับ แล่นได้พอดี มีลมมีนี่แน่พี่น้อง สงสัยทีมไกลสิแล้วก่อนอยู่มั้ง อันนี้แล่นเข้าไกลประมาณ ไปกลับประมาณ 2 โลละ ดินสวยครับ ดินสวย ใส่หลายครับ โอ้ย เต็มถัง ครับ ขวัญใจกระเทยตัวนี้ <laughs> ดีก้า ราคาบ่สูงหรอกครับ แต่ว่าเที่ยวส่ำกันพี่น้อง ทีมงานคุณภาพ เสี่ยมวลอินเตอร์นะครับ เต็มคาราเบลทุกท่าน สองทีมงานประชันกันพี่น้องเอ้ย บ่อดินกินมันเอาบ่อนำกัน ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเด้อ ผมสิมาเตือนรายงานตัวพี่น้อง รถก็เยอะ เห็นเฮ็ดหยังบ่ได้ครับ เฮ็ดนำกันไปเบิด รับเก้ สุดเท่านั้นพี่น้อง งานหลายคราวเดียว เดี๋ยวก็เบิด แล่นสวนกันอยู่ ครับ ขวัญใจสาว 17 พี่น้อง เดก้า นี่ก็ราคาบ่แพงพี่น้อง เต็มคาราเบล เก่าพี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อ ครับผม สวัสดีครับ